รื่องราวน่ารักก่อนเลยแล้วกันเปิดตัวแฟนอย่างเป็นทางการ <laughs> เออยังไงคะ
สวัสดีครับ <laughs> ครับ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาหวานสุดๆไปเลย
In love ครับ in love แล้วผมก็รู้สึกว่าในวัย 22 แล้วมันก็อยู่ใต้สายตาผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งเลย
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าอยากให้มันน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ดีใจที่ทุกคนมองเป็นเรื่องปกติครับผมใช่
อืม เออ มันมีคนที่เชียร์เราค่อนข้างจะเยอะเลยว่าแบบเอ้ยน่าความรักครั้งนี้ดีจังน่ารักจังอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างแบบพอมีคนเชียร์คู่เรา
ฮะ ใช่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  อ่าฮะผมก็รู้สึกว่าได้ฮะ
มองกลาง
อ๋อมองกลาง <coughs> ก็รู้สึกว่า <laughs> ดีใจที่ทุกคนยอมรับในการเขาเรียกว่าอะไร เติบโตของเรา
อืมอืม
มาทุกๆเลเวลเลยเห็นตั้งแต่ทำงานเดี่ยวจนมาเป็นงานคู่จนตอนนี้มามีแฟนมามีความรัก
อืม
ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนก็ยังอ้าแขนต้อนรับ แล้วงานทุกอย่างก็ happy เหมือนเดิมนี่ก็เรียนจบกลับมาเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตแล้วครับ
อ่า
ใช่เหมือน
แล้ว
คุณแม่ว่าไงคุณก็น่า ก็คอยทานข้าวกันอยู่บ่อยๆน่ารักกันมาก
อืม
ทุกอย่างอยู่ใต้สายตาผู้ใหญ่ดีๆเลย
เออ พอได้เจอกันตลอดคุณแม่ก็เอ็นดูเอ็นดูมากๆเลยเนาะ
เอ็นดูครับเอ็นดูใช่ใช่ใช่เพราะเหมือนพอลูกชายคนโตเขาเหมือน เริ่มเข้าที่เริ่มมีงานเริ่ม
คือเรา
<laughs> ใช่เราเนี่ยแหละแล้วก็ยิ้มเห็นเรายิ้มมีความสุขได้พูดได้เป็นตัวเองเขาก็
คือเราเนาะเออลูกชายคนโต
happy อยู่แล้วนะ
อืมอืม
ผมว่าใช่
อืมจริงคุณแม่เขามีความคาดหวังยังไงบ้างไหมกับความรักครั้งนี้ของเราเขามีได้บอกอะไรบ้างไหมว่า อ่ะตรงนี้อยากไม่อยากให้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้หรือให้เราตัดสินใจด้วยตัวเองไปเลย
ก็ยังคงเป็นประโยคเดียวกันกับผู้ใหญ่อื่น ก็เหมือนว่าเราก็ใจเย็นๆแล้วก็อยู่ให้มีความสุขดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่มีอะไรเลยพี่น่ารักดี
อืม อืม อืม
สัก จริง ๆ รู้จักกันมาสัก2-3 ปีแล้วครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือตั้งแต่ที่นู่น
ตั้งแต่ที่นู่นอยู่คนละประเทศฮะอยู่คนละประเทศใช่
เป็นความ
ยากนิดนึงมันก็เราต่างประเทศ
เออ
ไม่เป็นไรแค่นี้เขินเขิน
เอออ่ะแล้วอย่างตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
ได้กลับมาอยู่ประเทศเดียวกันยัง
ตอนนี้กลับมาครับพั
เออตอนนี้ก็คืออยู่ไทยด้วยกันแล้ว
กซัมเมอร์อยู่ไทยใช่ผมก็ทำงานเขาก็เรียนอะไรของเขาไปใช่ฝึกงานอะไรนะครับ
อืม
อ่ะใช่ใช่ครับใช่ครับเรียนกันอยู่เรื่อยๆใช่
เออ
ปกติเราเป็นคนติดแฟนไหมคะ
ผมเหรอ <coughs> ก็พอดีพอดีอ่ะพี่
เพราะว่าเห็นไปไหนแฟนก็จะไปแบบไปงานด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ พยายามให้เห็นว่าทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ วันนี้เขามาไหมเขามาให้กำลังใจเราไหม
ไม่มาครับไม่มาไม่มาไม่มาให้พักอยู่บ้าน
ไม่มาเพราะรู้ว่ามีพี่นักข่าวมา
ล้อเล่นเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกัน
เออ
วันหลัง
จริงๆเรากลัวเรื่องระยะทางไหมเพราะว่าหลายๆคนเนอะก็จะแบบเวลาคบกันวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วไกลอะไรอย่างเงี้ยเออ
<coughs> ก็มีกลัวถ้าพูดตรงๆเอาแบบธรรมชาติเลยนะพี่กลัวแต่ผมรู้สึกว่า <coughs> ถ้าข้อเล็กๆยิบย่อยเราคุยกันได้ทุกอย่างมันก็โอเค
อืมอืม
ต้องใจเย็นๆกันไป
อืม
แต่โอ้ยแหม22เองอยู่กัน
เออ <laughs>
เรื่องเวลาพี่มันก็ไม่ได้คุยกันก็เราอยากจะรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
ก็คุยกันยากนิดนึงใช่แต่ทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างโอเคเหมือนพอรู้
อืม
routine กันละประเทศนี้ทำงานอย่างนี้ตรงนี้เรียนอย่างนี้มันก็โอเคผมก็มีไปหาบ้างอะไรเงี้ยครับ
มีข้อตกลงไหมคะต้องคุยกันทุกวันหรือยังไง
ใช่ ไม่มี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 ใช่
อืม เหมือนคบกันค่อนข้างจะโตเหมือนกันเนอะแบบไม่ได้ต้องติดกันขนาดนั้น
ใช่ใช่ รอบนี้คือเอาแบบเอาให้มันส่งเสริมกันทั้งคู่ดีกว่าผม
อืม ซึ่งเขาก็เข้าใจการทำงานของเราในวงการว่าแบบ
รู้สึกว่า เข้าใจมากๆเข้าใจมากๆครับใช่เขาก็เรียนเป็นฝั่งคิดเลขไปเลยก็จะไม่มี
อืม
วงการบันเทิงใดๆผมก็รู้สึกว่าเออมัน balance กันดีมากๆเลย
อืม
ครับ
เขามีความขี้หึงไหมคะเวลาเราเล่น
<laughs> ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยคุยผมก็เนี่ยพามาเจอพี่ๆเบื้องหลังทุกคนแล้วก็เบื้องหน้าได้เจอทุกคนตลอด happy
ครั้งนี้ก็ hap
ใช่ใช่น่ารักน่ารักครับน่ารักเลย
เออก็ happy ดีครั้งนี้
happy มากเลยครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ